สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน
สบายดีเลยลูกนั่งดีๆได้สละ
สบายดีนะล่ะ มีปุ้งสบายดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อนี้
คือบ่พอใจ
สาวลาวไต้เลี้ยงหมูกระทะครอบครัวนะพี่น้อง ครอบครัวสาวลาวไต้กินหมูกระทะมื้อนี้
สวันใหม่ได้ลูกผ่าใส่ได้ลูกขึ้นมาเลยนะลูก
พาใส่ไปใส่ละ
ใช้ละพวก
ยังบ่ทันครบดอกพี่น้องยังพญาราชแล้วก็สาวพลแล้วก็น้าบ่าวกับน้าสาวเนาะ คนเพียบ
สะพลไปใส่
นั่งยาวไปพุ่นเด้อนั่งไปทางอู้ลงบ่สิเอาหม้อมาอีกอันหนึ่งเนาะอย่าแหละใส่หม้ออันเดียวกิน จังอันนี้ หม้อคู่ใจเฮาคือเก่าพี่น้องเอาไปเบิดกระตัดเนาะ เออหั่นก็ได้แล้วบ่เป็นหยังดอก สาวพลสบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
ป้าก็เห็นสาวพลเด้อพี่น้อง บ่พบพ้อกันดน หาก็มาเห็นสาวพลในคลิป เดี่ยงหมูกระทะ
เอาละเอา
ยังบ่ครบเนาะยังมีผู้อาบน้ำแหน่ก็มีแต่ว่าเฮาสิกินด้วยพี่น้องเอ้ยใส่ละอีพ่อไปใส่ละ
ได้เลย
ดึกๆตั้งกล้องก่อน
ใช้ละพวกนั้น
หน่อยสบายดีพี่น้องแน่หน่อย
สวัสดีพี่น้อง
เด้อพี่น้องมาเด้อ
จังได้มื้อนี้
กระทะเด้อ
มาเลยมากินหมูกระทะ
เอิ้นพี่น้องกินน้ำแหน่ติ
เออนั่นเด้ก็ยังบ่มาเลย
มาเด้อพี่น้องกินหม้อฮ้อนซี้นดาดนำกัน
ใช้ละเช้าละบ่าวเด้ กระทะมันเดี๋ยวก็จะมาเห็ดจะมาพอกัน
กินอะไรเข้าไปโลด
ใช้แม่ก็ได้ล่ะ
เห็นเฮาอยู่บ่ดิ
ใช้ละสาวเด้
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีสวัสดีอีกครั้งเนาะ มากินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้อง FC มื้อนี้สาวสุก
เอาล่ะ
แล้วเอาวงมาให้นี่ไป
เอาไปไอ้พ่อนี่
อีกแล้วพี่น้องกำลังสิได้บรรยากาศเนาะเขาเจ้ามาเปิดเพลง เพลงก็เพลงมันมีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องมันติดลิขสิทธิ์ เราก็ต้องมาพากย์เสียงเอา เขาเจ้าน่าสิมีอิหยังสังสรรค์กันจักหน่อยเนาะข้างเรือนเนาะพี่น้องเขาเจ้าเปิดเพลง เราก็เลยต้องพากย์เสียงเอาพี่น้องเอ้ย ดึกพี่น้องบาดนี้ดนดนเทื่อเนาะกับหมูกระทะซี้นดาด หมูกระทะ ส่วนหลายสาวสุกมักเอิ้นว่าซี้นดาดเนาะพี่น้อง <laughs> ดนดนเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สาวสุก ได้เงินเดือนแล้วเนาะพี่น้องได้เงินเดือน YouTube ครั้งแรก แล้วก็เลยถือโอกาสมาเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวเนาะพี่น้องเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวสาวลาวใต้มื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนเนาะที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวสุกมาโดยตลอด คอยเบิ่งคลิปคอย support เบิ่งคลิปโดยที่บ่ข้ามโฆษณาสาวสุกมาโดยตลอดเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ ก็ ถ้าบ่มีพี่น้อง FC เบิดซุผู้ซุคนก็สาวสุกก็บ่สามารถที่สิสร้างรายได้ สิมีรายได้ดอกพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบใจหลายๆ สาวสุกก็คือสิบ่มี สาวสุกคือสิบ่ได้เงินมาเลี้ยงหมูกะทะครอบครัวเนาะ <laughs> มาเลี้ยงหมูกะทะแม่ใหญ่ปุงเนาะพี่น้อง แล้วก็เลี้ยงน้องดำ เลี้ยงสาวฝนเนาะ ตอนนี้มายังบ่ทันครบหน้าครบตาดอกทุกคนเอ้ย เพราะว่าพ่อใหญ่กี้เลาก็บ่สบาย ส่วนแม่ใหญ่หนูเลาก็บ่ค่อยสิมักกินปานใดนะทุกคน หมูกะทะเลาบ่ค่อยมักเนาะ ส่วนแม่ของฟ้าใสวันใหม่ก็ทันได้มา จักเลาเฮ็ดหยังแหละ เลาทันได้มา น้าบ่าวก็ยังไปอาบน้ำ คนในเรือนก็สิมีประมาณแปดคนเนาะพี่น้อง เจ็ดแปดคนนี่ล่ะ แล้วก็เราก็แบ่งไว้ ทันได้กิน แบ่งไว้ให้ผู้บ่ทันได้กินเนาะทุกคน อ่ะ ตูดซ้ายตูดขวาใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ไล่บรรยากาศอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้ามาเปิดเพลง โอ้ย เพลงก็พอดี เพลงมีแต่เพลงที่มันมีลิขสิทธิ์นะทุกคน เราก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอา ล่าสุดแปงปลั๊กเสียบ กินนำแปงปลั๊กเสียบนำเนาะพี่น้องเอ้ย ไฟบ่เข้าหม้อละ หม้อไฟบ่เข้า แห อันเดียวกันหั้นแหละเนาะ ไฟบ่แรงเนาะ เนื่องจากว่าเรือนสาวสุกกับสาวฝนใช้ไฟกองเตอเดียวเนาะ เรือนสาวสุกก็ต่อออกไปจากเรือนของสาวฝน เพราะว่าเรือนอยู่กันสองหลัง เรือนสาวสุกน่ะอยู่กันสี่คน อยู่มีน้องดำ มีใบโพธิ์ แล้วก็มีแม่กับพ่อ แล้วก็สุกเองเนาะ อยู่เรือนหลังอีกหลังหนึ่ง ส่วนสาวฝนกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่สามคน ปกติแล้วหั้นนะ แล้วบัดนี้มีอันนั้นเนาะ น้าบ่าวกับน้าสาวลงมาจากสะหวันนะเขตมาอยู่นำกัน ก็พอดีเป็น 10 กว่าคนพู้นแหละพี่น้อง ประมาณ 10 คน 11 คน เลาลงมาอยู่อีกประมาณ 2 ทิตย์ เลาก็น่าสิกลับเมือบ้านเลาคืนเนาะ เลาอยู่สะหวันนะเขต อยู่บ้านซอก บ้านที่สาวสุกเคยไปถ่ายคลิป โอ้ย เว้าผิดเนี่ย บ้านที่สาวสุกเคยไปถ่ายคลิปเนาะทุกคน เลาก็มาเฮ็ดเตานี่แหละ มันสะดวกสบายในการขนส่งเตาเนาะทุกคน มาอยู่หม้องมันโลดนะ ก็เลยกลายเป็นว่า 10 กว่าคนพู้นพี่น้อง เอ้า เว้าเรื่องไฟต่อเนาะพี่น้อง คือว่าไฟหั้นยังบ่ทันได้ต่อไฟเข้าเรือนสาวสุกเนาะ มีแต่ใช้ไฟกองเตอเดียว ใช้กับเรือนสาวฝน ใช้สองหลังนำกันเลยเนาะทุกคน ทันได้มีงบประมาณต่อไฟเข้าเรือน มันกะบ่แพงปานใดดอกพี่น้อง ประมาณ เฮาก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสนะ ต่อไฟเข้าเรือนมันก็สิประมาณ 10,000 นี่แหละพี่น้อง หรือบ่ก็บ่ถึง ประมาณ 8,000 9,000 นี่แหละ สาวสุกกะเอาเนาะ น่าสิประมาณนี้แหละ เฮ็ดให้ไฟมันบ่แฮง เพราะว่าใช้ไฟหลายเรือน หม้อก็เลยบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
บ่มาใส่เนาะ
โอ้โก้ลืมนะคะ
ใส่ไข่
กินจนแล้วลืมมาลืมใส่ไข่
ไปต่อไข่ลงน้ำดังหมด
โอ้
มันก็ยังห่อนอยู่มันก็เป็น อยู่ในกระเพาะ
มันเป็นลาได้กระเพาะ
ปากให้ปาก
เอามาใหม่เนาะ ต่อลงปากก่อน
เบิดเลยพี่น้องเบิดเดี๋ยวบานี้
มันได้นี่ก็บ่กินเนาะ
อิ่มอยู่บ่สาวคน บ่อิ่มบ่อิ่มมื้อหน้าจะกินอีก น้องดำอิ่มอยู่บ่ มีปรุงกับบ่อิ่มพญาลานเบิ่งส่งแล้วก็คือสิบ่อิ่ม
สิว่าบ่อิ่มสิได้บ่เลย
บ่อิ่มแล้วนี่ก็เจ็บท้องเลยกินหลายก็กินหลายมันอ้วน
เอาเลยแม่ทำไมนี่
โอ้ ตัวอะไรพอมา
บ่อิ่มแล้ว เบาซื่อๆ พี่น้องเอ้ยกินหมูกระทะนี่ก็ แซ่บ
เจียวไม่พอ
โอ้เจ็บท้องเลยกินหลายเจ็บท้องเลยพี่น้อง
โอ้ยอันบ่เป็นตาสูพอดีเลย
สิหลับก่อน
เอาผักกาดมาในสลัด
อ้าวเสีย
แม่บาด
เส้นติดสื่อเออลวกเฮา
มันบ่ได้นอนเนาะ
เด้อ
ยังล่ะ
แบบเสียบ่
เสียก็เอาไหม
ใจเย็น
ไปไปบัดนี้ขอไปนอนก็เลยพี่น้องเบิดเท่านี้แหละ เท่านี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย เอาจะไปตีกันที่ลงรอยเอาแน่นี่ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเบิดเพียงสำนีแหละพี่น้องมื้อนี้สาวลาวไต้เลี้ยงหมูกระทะครอบครัวเนาะได้เงินเดือนจาก YouTube เดือนแรก ขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC อ่ะขอบคุณอีกครั้งขอบใจ FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่มาเป็นกำลังใจมาหับชมคลิปสาวสุข จนเฮ็ดให้สาวสุขได้มีเงินเดือนพี่น้อง
ใจ ที่สวรรค์ใหม่
ขอบใจได้ไหมขอบใจพี่น้อง FC เด้อ
โอ้ยบอกว่า
บ๊ายบายนะบ๊ายบายไปพอกันใหม่คลิปหน้าพอยาด้านบ๊ายบายที่ขี่พูด ลุยบัดนี้
ไปทุกวัน มึนตีน
แม่น
มันเดียวนะ มึนตีนก็ว่าไปจับ โอ้ยจับได้